ทำไมนั่งติดกันนะกะกลัวเหรอ ทำไมนั่งติดกันจัง ปิดไฟค่อยกลัวนะอย่าเพิ่งกลัวนะ อ้าววันนี้ จะ พูดพื้นฐานของ ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาให้ฟัง บางที อาตมาก็ ส่วนมากก็จะมองข้าม นะ ในพื้นฐาน นะบางคนก็จะว่าเอ๊ะทำไมไม่ให้หลวงปู่เทศบ้าง นะ หลวงปู่ท่านพูดธรรมะ ลึกหน่อยเรื่องการประพฤติปฏิบัติ แต่ในพวกเราไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวาไม่ค่อยได้ปฏิบัติอาตมาก็เลยพูดพื้นๆตามความรู้ตามความรู้ของอาตมาเนี่ยนะ พวกเราคงจะเคยได้ยินนะคำว่า อุบาสกอุบาสิกา นะ ถ้าเป็นคนอีสานก็บอกว่าหลวงพ่อออกไม่ออก นะอุบาสกอุบาสิกา พวกเราเคยได้ยิน แต่พวกเรารู้ความหมายคำว่าอุบาสกอุบาสิกาไหมล่ะ หืม เอาลองตอบดิตอบในใจดิใครตอบได้บ้างเอา อุบาสกอุบาสิกาคือใคร นะ อุบาสกอุบาสิกา ในพระพุทธศาสนา นะ ก็คือผู้เข้าใกล้นะพวกเรานะผู้เข้าใกล้หรือว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย รัตนตรัยคืออะไรอีกล่ะทีเนี้ย นะ รัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนะแปลว่าแก้ว นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือแก้วอันประเสริฐสามประการก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อุบาสกก็คือผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยผู้ชาย อุบาสิกาก็คือ นะผู้นั่งใกล้หรือว่าเข้าใกล้พระรัตนตรัยเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเนี่ย ทีนี้คุณของคุณของอุบาสกอุบาสิกาทีนี้พวกเราจะมาเช็คลองดูนะ นะอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะนะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะก็ขอโทษ ว่าจะมีสักกี่มากน้อยที่จะมีนะนะ มีคุณสมบัติที่ว่าคุณสมคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะ อย่าว่าแต่ ศรัทธาญาติโยมเลยพวกเราเอ๋ย นะ แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็เถอะ นะบางทีก็ยังยังไม่รู้ตัวเองก็มีนะ <coughs> นะลองดูลองฟังดูว่ามันจะ พวกเราจะตรงไหมจะมีไหม ก็แล้วคุณสมบัติ นะคนที่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยหรือว่า ผู้เข้าใกล้พระรัตนตรัยจริงๆเนี่ยมีคุณสมบัติห้าประการท่านว่าอย่างนี้นะ อันดับแรกก็คือศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อนะ เออ ความเชื่อกับความเลื่อมใสไม่เหมือนกันนะพวกเรานะ เออมันพูดต่อกันก็จริงแต่ว่ามันคนละความหมายนะ เลื่อมใสก็คือเห็นเฉยๆเนี่ยนะพอเห็นแล้วก็เออเกิดความเลื่อมใสเกิดความชื่นชมยินดีนั่นนะ นั่นก็เรียกว่าเลื่อมใส <coughs> แต่ศรัทธาแปลว่าความเชื่อเชื่ออะไรเนี่ยเชื่อตั้งคำพูดก่อนนะ ไม่ใช่เห็นหน้ากันแล้วศรัทธาไม่ใช่เห็นหน้ากันแล้วเลื่อมใสเนี่ยก็เรียกว่าเห็นหน้ากันชื่นชมน่ะนะ นะก็เรียกว่าก็เรียกว่าเลื่อมใส หรือว่าศรัทธาประสาทะหรือว่าประสาทะว่างั้นเถอะ ศรัทธาแปลว่าเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อนะพวกเราในที่นี้นะ เออมันสมเหตุสมผลไหมที่จะเชื่อน่ะนะ นะไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงาย นะได้ยินเขาพูดก็เชื่อเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่เชื่อเนี่ยต้องได้ฟังคำที่ต้องได้ฟังก่อนว่างั้นเถอะ นะได้ฟัง ธรรมก็ดีอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลไหมอย่างเงี้ย เออมันเป็นเหตุเป็นผลพอฟังขึ้นไหมอย่างเงี้ยนะภาษาบ้านเรานะ นะเขาถึงเชื่อ นะ ฟังให้ดีแล้วนะคำว่าเชื่อเนี่ยต้องได้ยินได้ฟังก่อนว่างั้นเถอะ นะ ไม่ใช่ได้ยินคนอื่นพูดแล้วก็เกิดความเลื่อมใสอย่างนั้นไม่ใช่คนละอย่างกัน นะอันนี้เลื่อมใสก็ มันก็มีนะพวกเรานะเลื่อมใสเฉยๆก็เป็นบุญเป็นกุศลก็มีนะ เอานั่งหลับตานั่งหลับตาดิ นั่งหลับตาภาวนาไม่ต้องมองหน้าอาจารย์หรอก เออ นั่งหลับตา ภาวนานะกำหนดลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าหายใจออกกันนะ แล้วก็ตั้งใจฟังถ้าไม่ตั้งถ้าตั้งใจฟังมันก็เป็นสมาธินะพวกเรานะ เออ อาตมาเป็นคนกล่อมว่างั้นจะให้กล่อมให้พวกเราดึงจิตอย่างน้อยมาอยู่ในคำมา ตั้งใจฟังก็เป็นสมาธิแล้วแล้วเป็นความรู้ด้วยนะ นะ เลื่อมใสเฉยๆแล้วเป็นบุญเป็นกุศลมีไหมทีเนี้ย นะมีเป็นบุญเฉยๆเนี่ยนะ นะมีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง นะพ่อตระหนี่มากพ่อแม่นั่นนะตระหนี่ นะ มีลูกชายคนเดียวแต่อยากจะได้ลูกผู้หญิง พอมีลูกชายก็เลยตั้งชื่อลูกว่าเป็น เอ่อ <coughs> ให้มันคล้องคล้ายๆกับผู้ชายว่างั้นเถอะเพราะว่าทำ อ่าก็เรียกว่าทำเครื่องประดับให้ลูกกันนะ นะ ลูกป่วยทีเนี้ย นะลูกชายนะป่วย เล็กๆเองนะเด็กๆเองนะ ด้วยความที่ว่าพ่อแม่เนี่ยตระหนี่เป็นเศรษฐีก็จริงนะตระหนี่ไม่ยักรักษาลูกตัวเองแหละ นะ ทำทีไปถามหมอยาว่าเอ๊ะคนป่วยเป็นโรคอย่างนี้อย่างนี้ควรทำยังไงนะเนี่ยทำเป็นทีเป็นถามนะที่จริงอยากเอามารักษาลูกกันเนี่ย นะ ทีนี้ ด้วยความที่ตัวเองก็ทำมันไม่ไม่สมส่วนไงที่บอกเขาบอกแล้วก็ ไม่สมส่วน ในการปรุงยาไงลูกก็ไม่หายนะพอลูกป่วยหนักเข้าหนักเข้าทำไงทีเนี้ย นะพอลูกป่วยหนักเข้าหนักเข้า ก็กลัวคนมาเยี่ยมลูก หรือว่าลูกตายเนี่ยกลัวคนมาเห็นสมบัติเอาลูกออกมาข้างนอกทีเนี้ย เอาลูกออกมานอนข้างนอกก็ตายจะตายข้างนอกงั้นเถอะ นะ พอ วันที่จะตายจริงๆพระพุทธเจ้าท่านตรวจดูสัตว์โลกนะพวกเรานะท่านจะตรวจดูสัตว์โลกว่าวันไหนวันนี้พระองค์จะไปโปรดใครเงี้ยพระองค์จะรู้ นะไม่เหมือนพวกเรานะพวกเรานี่หวานแหนะ หวานแหคือหมายถึงว่าสุ่มว่างั้นเถอะใครจะฟังรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะไม่รู้ว่าจะโปรดใคร อย่างเงี้ยพระเจ้ารู้ก่อนที่จะถึงจะโปรด นะ วันนั้นพระองค์ก็เลยไปเสด็จ ไปโปรด เด็กน้อย โปรดด้วยทำไงรู้ไหมพระองค์ไม่ทำอะไรเลยนะพวกเราไม่ได้แสดงธรรมเลยนะ เพียงแค่พระองค์ทรงเปล่งรัศมี อ่าเด็กอาจารย์ทำไมไม่พูดชื่ออาจารย์ยังนึกไม่ออก นะ นะหันหน้าเข้ากับฝาผนัง บ้านทีนี้พระองค์ทรง เปล่งรัศมี ไปไปกระทบกับฝาผนังเป็นรัศมี สวยงามนะนะมีหกสี นะ เด็ก น้อยก็ เห็นอะไรว่าเอ๊ะนี่สีอะไรงานสวยจังก็เลย มองมาที่พระพุทธเจ้าหันหันหน้ามาทางพระพุทธเจ้า นะ พอเห็นพระองค์ก็เกิดความเลื่อมใส นะ ไม่ใช่ศรัทธานะพวกเรานะเลื่อมใสอย่างนั้นชื่นชมโอ้รูปสกปรกงดงามเหลือเกินอย่างเงี้ย นะ แล้วเด็กก็ตายเลย นะตายตอนนั้นแหละ นะพอตายแล้วก็ขึ้นไปนู้นไปเป็นเทพบุตรด้วยนะทันทีเลยนะพวกเรานะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตายเป็นเทพบุตร ทีนี้ พ่อก็เอาลูกไป เผา นะ พอเผาแล้วก็ทำไงทีเนี้ย นะพอเผาแล้วก็คิดถึงลูกรักลูกเวลานั่นแหละก็เป็นนั่งเฝ้ากองฟอน นะที่เผาเสร็จแล้วกองกระดูกนะ วันหนึ่งสองวันสามวันไปนั่งเฝ้าอยู่นั่นแหละ นะ ทีนี้ ลูกชายทีเนี้ย พอมามองตัวเองว่าเอ้าเราทำไมเป็นอะไรเนี่ยเป็นหนุ่มเลยนะพวกเรานะก็เรียกว่า อุปโอปปาติกะคือเกิดผุดขึ้น นะเกิดผุดขึ้นนี่ก็คือเทวดา สัตว์นรกเปรตอสุรกายพวกเนี้ย นะไม่ใช่ได้เป็นเด็กก่อนนะพวกเรานะสัตว์นรกก็เหมือนกัน คือเป็นคนใหญ่เลยว่างั้นเธอเป็นหนุ่มสาวเต็มตัวเลยรับ กรรมกรอย่างเดียวเลยว่างั้นเธอตกนรกนะ นะเปรตก็เหมือนกันไม่ได้เป็นเด็กพอจะตายก็คือดับเลย เทพบุตรเทพธิดาก็เหมือนกัน นะเทพบุตรคนนี้ก็ชื่อ มัทธกุณลี นะ มัทธกุณลีก็มองว่าโอ้เราได้ เป็นเทพบุตรมีศักดิ์ใหญ่ขนาดนี้เป็นด้วยเหตุอะไรว่างั้นอ๋อเราเป็น ลูกเศรษฐีเป็นมัทธกุณลีพ่อตรณีทีเหนียวไม่รักษาเรา นะเราตายแล้วก่อนที่จะตายเราได้เลื่อมใสพระเจ้าเราได้เป็นเทพบุตรมี ศักดาใหญ่ขนาดนี้ว่างั้น ก็เลยลงมาถามพ่อ พ่อนั่งอยู่เนี่ยนะพ่อมานั่งร้องห่มร้องไห้อยู่กองฟอนเนี่ยนะ เป็นเทพบุตรมาก็เป็นเด็กก่อนมึงเถอะเป็นมาเป็นเด็กรูปร่างเหมือนมัทธกุณลีนั่นแหละ นะมานั่งร้องไห้หันหลังให้ว่างั้นเถอะ เออพ่อซึ่งเป็นเศรษฐีนั่นก็ เอ๊ะ จู่ๆทำไมไม่เห็นเด็กมาร้องไห้ก็เลยเดินไปถาม นะนี่ไอ้หนูว่างั้น มองหน้าเลยเฮ้ยทำไมเหมือนลูกเราเหลือเกินนะว่างั้นเหมือนมัทธกุณรี เฮ้ยทำไมเหมือนจังว่างั้น ไอ้หนูมาร้องไห้ทำไมว่างั้น นะข้า ข้าพเจ้าร้องไห้อยากจะได้ข้าพเจ้ามีรถทองคำอยู่ คันหนึ่งว่างั้นแต่มันขาดล้อ นะอยากจะได้ล้อ มาทำอยากจะได้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาทำล้อว่างั้น นะเพราะว่ามีมันมันถึงเหมาะสมกับไป รถทองคำ เออเศรษฐีพ่อของมัทธกุณลีนี่ก็หัวเราะกันทันทีเลยนะพวกเราว่าเราโอ้ยเด็กเอ้ยนี่เนาะเด็กไร้เดียงสาเอ้ยว่างั้น มันจะเอาได้ยังไง พระอาทิตย์พระจันทร์ว่างั้น นะมันบนอยู่บนท้องฟ้านู่นนะว่างั้น มัทธกุณรีเทพประบุตรถึงแปลงเป็นเด็กนะ ได้ถามว่าแล้วท่านร้องไห้ทำไมว่างั้น จิตใจก็เศร้าหมองทีว่าเออก็พระเจ้าร้องไห้คิดถึงลูกว่างั้น นะลูกเป็นอะไรว่างั้นลูกข้าพเจ้า ตายแล้วเราเผาแล้ว แล้วท่านเห็นไหมล่ะว่างั้น เห็นลูกไหมเนี่ยว่างั้น เออไม่เห็น โอ้ยเราใครโง่กว่ากันเนาะว่างั้นตอนแรกอะ พ่อบอกว่าเด็กนี่โง่ว่าไงโอ้ยเด็กเอ้ยเด็กน้อยว่างั้นเถอะ นะทำไมโง่อย่างนี้เนาะมันจะเอาได้ยังไงว่างั้น มัทธกุณลีเทพบุตรซึ่งเป็นเด็กเนี่ยนะก็เลยถามว่าพ่อ ร้องไห้ทำไม นะท่านร้องไห้ทำไมว่างั้นอ๋อร้องไห้คิดถึงลูก แล้วท่านเห็นไหมล่ะว่างั้นหือ ลูกตายแล้วนะเผาแล้วไม่เห็นลูกอ้าวแล้วใครโง่กว่ากันทีเนี้ย นะข้าพเจ้ายังพอมองเห็นนะว่างั้นมองยังมองเห็นยังที่สามารถที่จะเอามาได้แต่ท่านเนี่ยมองไม่เห็นแล้วท่านยังร้องไห้เนี่ยนะใครโง่กันว่างั้น เออ พอพูดในพ่อได้ยินงั้นก็เลย นะ แปลงกายเป็นเทพบุตรงดงามว่างั้นเถอะ เนี่ยข้าพเจ้านี่แหละว่างั้นคือมุตมัทธกุณลีเป็นลูกของท่านว่างั้นท่านตรณีท่านไม่รักษาข้าพเจ้าข้าพเจ้าข้าพเจ้าตายแล้วข้าพเจ้าเกิดไปเป็นเทพบุตร เอ้าทำไมเกิดไปเป็นเทพบุตรลูกจะไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไรเลย เออก็เพียงแค่ทำจิตให้เลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองว่างั้น เออแล้วข้าพเจ้าก็ได้เป็นเทพบุตรเนี่ย มีวิมานอันงดงามอย่างเนี้ย เออเศรษฐีไม่เชื่อทีทีนี้ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงคนไม่ได้ทำบุญทำกุศลอะไร เพียงแค่เพียงแค่เลื่อมใสเฉยๆก็ได้บุญมากได้เป็นเทพบุตรขนาดนี้ว่างั้นก็เลยไปกราบทูลพระเจ้า จริงหรือพระเจ้าข่าว่าบุคคล ทำจิตเลื่อมใสแค่นั้นก็จะเกิดเป็น เทพบุตรว่างั้นถามนะพระองค์ก็เลย ให้มัทธกุณลีเทพบุตรได้ลงมาปรากฏให้เห็นว่างั้นกันนี่แหละ อันนี้ไงว่างั้น นี่แหละคนนี้แหละว่างั้น นะอ้าวก็เทวดาคนเดิมเนี่ยว่างั้นเห็นไหมพวกเราอันนี้ก็เรียกว่าเลื่อมใสโดยไม่ได้ฟังอะไรนะแต่ว่าศรัทธาต้องได้ฟังก่อน ฟังเหตุฟังผมก็เรียกว่าเชื่อด้วยเหตุด้วยผล เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อไม่ใช่เชื่องมงาย แล้วก็มีศีลห้าแน่ เริ่มตกแล้วใช่ไหม เริ่มตกแล้วตกยังไงวะเออศีลห้ามันไม่มีนี่อย่างนี้นะศีลห้าต้องครบนะพวกเรานะศีลห้าต้องครบต้องบริบูรณ์ท่านเรียกว่านิจศีล เออเรารักษาศีลบริสุทธิ์เลยก็เรียกว่าเป็นคุณอุบาสกอุบาสิกาแล้ว เออศีลห้าใครก็รู้ทั้งนั้นนั่นแหละ นะ แต่จะมีสักกี่มากน้อยที่รักษา นะ แล้วก็ ไม่ถือมงคลตื่นข่าวทีเนี้ยเอาละสิ เออแต่มานานๆทีลงไปตรงหินหมากเป้งนะพวกเรา นานๆทีกวาดใบกวาดใบไม้ลงไปหินหมากเป้งเนี่ยโอ้ยไปเจอเขาเอาเอ่อมะพร้าว นะลูกมะพร้าวเอากล้วยเอาผลไม้ นะเอาแอปเปิ้ล นะเอาฝรั่ง เอาน้ำแดงน้ำเขียวไปไปวางไว้บนหินน่ะนะเขาบูชาอะไรพวกเรา เออบูชาพญานาค ลักษณะนั้นน่ะนะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เลยนะพวกเรานะถ้า อาตมาพูดไว้แล้วว่าในวัดเนี่ยถ้าใครไปสนับสนุนนะไม่ชีไม่ขาวก็ดีถ้าใครไปสนับสนุนให้เขามาบูชาบวงสรวงตามไล่หนีเลยนะ เออไล่หนีเลยนะมันไม่ใช่ นะไม่ถือมงคลตื่นข่าว นะได้ยินว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ดีโอ้ยพวกเราเคยได้เคยได้ยินจำพอจำได้ไหม เออจตุคามรามเทพว่างั้น ดังก็โอ้ยถ้าใครไม่มีเนี่ยคนนั้นเชยเขาว่างี้นะ แต่พอหลังๆมามันเสื่อมแล้วเนี่ยใครมีเนี่ยเชยว่างั้นก็ว่านะนะ เออทำคนนั้นทำก็รวยคนนี้ทำก็รวยวัดนั้นทำก็รวยวันนี้ทำก็รวย ทำไปทำมาทีนี้มันเยอะทีมันเกลอเอาไป เอาไปเป็นสิบล้อนะพวกเรานะจตุจตุคามอ่ะ เอาไปเททิ้งก็ว่าเขารบหลู่ว่าเขาไม่เคารพศรัทธาจะไปรบศรัทธามันหนักมันไม่มีที่ทิ้งก็ต้องเอาไปทิ้งทั่วเลยไปทิ้งข้าง ไอ้โคนไม้อย่างนี้นะนะ เออยังไม่พอนะ เออมีอะไรอ่ะที่อุดรน่ะนะ อันนี้ก็ เขาเล่าให้ฟังหรอกเขาว่ามันมีละครเรื่องนึงเรื่องพญานาคนั่นแหละคำชะโนดไง เออ มันก็มีลูกชายอยู่นะมีลูกชายมาเนี่ยนะ ลูกชายชาวบ้านนะแต่เขามามาเป็นลูกชายมาบวชที่นี่ นะ เป็นดารา ตอนแรกนะเขาเขาจะเล่นเรื่องนี้แหละแต่เขายังเด็กอยู่ยังยังเด็กอยู่ ก็ยังไม่ได้เล่น นะก็คนอื่นไปแสดงก็ดังโด่งดังแล้วเขาเขาก็พูดว่าใครไปกราบไปไหว้จะโชคจะลาภเหมือนกันก็โอ้ยคนไปนะพวกเราเต็มไปหมดนะ ทำไมรู้ก็มันล้นมาหาวัดเรานี่ไงมันเป็นทางผ่ามันเป็นทางที่จะ ไหนๆก็มาแล้วงั้นเถอะ อ่าวัดเรามันมันอยู่ใน อ่าสถานที่ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ว่างั้นเถอะมันจะมีชื่อ พ้นจากตรงนั้นมาก็ไป ก็มาวัดเรานี่แหละเราไป ภูก้อนบ้าง นะผาตักเสื้ออย่างเงี้ยเขาก็มาก็มาหาเรามากราบ แล้วถามว่ามามาจากไหนนะมาจากเนี่ยคำชะโนดไปไปทำไมอ่ะอ๋อไปกราบพญานาค ไปอะไรไปขอหวยขอพร มาตั้งแต่ตีห้า ว่างั้น กว่าจะได้เข้าตอนนั้นนะตอนดังๆนะกว่าจะได้เข้าถึงกี่โมงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยนะว่าเราเหนื่อยไหม อามาก็เลยถามว่าเราได้ไหมล่ะ ก็แล้วแต่ใครจะคิดเอา โอ้ยถ้าตรงนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำฤทธิ์ผลนะ ถ้าตรงนั้นมันให้ ลาภให้โชคจริงๆไอ้ชาวบ้านชาวช่องเขาจะไปตัดใบกล้วยมาทำกระทงขายพวกเราทำไมเราทำไมไม่คิดบ้างหรอกบางทีก็หัวเราะนะนะหัวเราะแต่มันก็เจียนเจียนนะนะพอมันไปมาแล้ว อย่างนี้ไม่ใช่นะพวกเรานะ เออมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่คือคือไม่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานี้ ไม่ถือมงคลตื่นข่าวให้เชื่อกรรม กรรมแปลว่าการกระทำนะ การกระทำมันเป็นคำกลางๆทำดีทำชั่วก็เรียกว่าการกระทำนะทำดีก็เรียกกรรมดีทำชั่วก็เรียกเรียกกรรมชั่ว เชื่อผลของกรรมไม่ได้เชื่อมงคล ตื่นข่าว ทำเราทำเองไม่ใช่คนอื่นมาทำให้ นะ อย่าง เราจะไปสอบ หรือว่าไปนักเรียนนักศึกษาเนี่ยแม้แต่คนต่างประเทศนะพวกเรานะ เด็กที่ เอ่อ เข้ามาศึกษา นะหลายประเทศทั้งยุโรปทั้งสหรัฐทั้ง เอ่อเอเชีย นะไต้หวันเกาหลีจีนอะไรเนี่ยพวกเขามาจะมาประมาณ มาอยู่ช่วงหนึ่งก่อนโควิดเนี่ย นะ เราก็ไม่กล้าพูด ที่เขายุโรปนะเราก็ไม่กล้าพูดมากว่างั้นเถอะ ก็พูดจะว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมนะเรื่องการกระทำ ในที่พวกเธอมาเนี่ยที่พวกเธอจดจดจดไว้เนี่ย นะพวกเธอไปเรียนหนังสือก็ดีหรือพวกเธอทำอะไรเนี่ย ใครเป็นคนเรียนใครเป็นคนศึกษาใครเป็นคนอ่านเขาก็บอกว่าพวกหนูเออนี่คือพุทธศาสนาของเรานี่ไหมพวกเรา ไม่ว่าศาสนาใดนะ จะไปอ้อนวอนให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ช่วยได้ไหมไม่ได้ จะไปสอบไปทำอะไรก็แล้วแต่พวกเราทำเองหมดเนี่ยเอาลองดูที่พวกเรา ลูกทำความผิด โดนเจ้าหน้าที่จับ นะไปติดคุกติดตาราง พ่อแม่แก่แปดสิบปีเก้าสิบปีบอกว่าโอ้ยบอกไปเจ้าหน้าที่บอกว่าข้าพเจ้า อายุมากแล้ว เออปู่ ตาอายุมากแล้วเอาตาไปติดคุกเถอะ ลูกเขายังมีอนาคตอยู่ลูกเขายังไม่นั่นเลยเอา เอาตาไปติดแทนเธออย่างนี้ได้ยอมไหมเขาเอาเขายอมไหม เขาไม่ยอมเนี่ยมันไม่ลึกซึ้งอะไรนะพวกเราเห็นเห็นนี่แหละ นะเหมือนกับเราเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ลูกจะแสดงความกตัญญูกตเวที นะ ไปเก็บป่วยแทนได้ไหมพวกเราแทนได้ไหม ไม่ได้เน่ของใครของมัน ขนาดแฝดกันแท้ๆก็ยังไม่เหมือนกันเลยพวกเราเอ้ยวาสนาเนี่ยนะ เนี่ย ทุกคนต้องทำเองหมดเลย นะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้เป็นเป็นสูตรสำเร็จทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้นะแม้ไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้านะถึงแม้ยังไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าสิ่งนี้ก็ศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทำฤทธิ์ผลอย่างนี้อยู่แล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คนอื่นทำให้ไม่ได้เลย นะกินข้าวหม้อเดียวกันทำไมเวลาเจ็บเวลาป่วยก็ป่วยไม่เหมือนกันเจ็บไม่เหมือนกันแทนที่ว่าเออเป็นเพราะเพราะอาหารเป็นเพราะข้าวทำให้เราเจ็บเราป่วยมันน่าจะป่วยพร้อมกันใช่ไหม เออสมัยก่อนก็กินนมจากเต้าแม่เดียวด้วยนะ ไม่เหมือนกันนะพวกเรา แล้วแต่ใครจะทำกรรมดีกรรมชั่ว นะวาสนาก็ไม่เหมือนกันอีกนี่ก็เรียกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตน นะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอาศัยเลยนะพวกเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยเลยนะ ถ้าในเชื่ออย่างนี้ เชื่อว่าทำดีได้ทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้นะพวกเรา นะสามข้อแล้ว นะข้อที่สี่ก็คือ ไม่แสวงบุญ นอกศาสนา ก็เหมือนอย่างที่ว่านะไปแสวงบุญอะไรอะนะไปบูชาสิ่งนั้นสิ่งนี้คิดว่ามันจะเป็นบุญนะไม่ไม่ใช่นะไม่มีนะ เออ หรือว่าไปนับถือศาสนาอื่นนะถ้าเป็นศาสนาพุทธเรานะ ไม่มีหลวงปู่ท่านอธิบายว่า เราให้เขาเนี่ยนะไม่ได้หมายถึงว่าเราให้ด้วยการให้ทานท่านบอกงี้นะ ให้ด้วย ความมนุษยสัมพันธ์ว่างั้นอยู่กับโลก นะ ให้ไม่ใช่ว่าให้ด้วยการให้ทานไม่ได้ให้ด้วยการทำบุญแต่ว่าให้ด้วยการ ช่วยเหลือกันว่างั้นช่วยเหลือกันลึกซึ่งกันและกันไม่ได้คิดว่าเราทำบุญนะ นะไม่แสวงบุญนอกศาสนาว่างี้นะ เออเหมือนกับคนที่เขาไปเราชาวพุทธนะ หมายถึงคนที่เราชาวพุทธจริงๆนะ ที่เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาจริงๆจะไม่ไปแสวงบุญนู่นไม่กะอย่างนี้ไม่ใช่ เออนั่นเป็นศาสนาของเขาแต่เราจะไม่มีไปเด็ดขาดว่างั้นเถอะ ไปแล้วเขาไปเขาศรัทธามากนะพวกเรานะเขาศรัทธาเขาเชื่อนะ เหยียบกันตายทีนู้ยที่เยอะๆนั่นนะมันเยอะเพราะว่าทั่วโลกไง ที่ไปแสวงบุญเมกะเมกะอะไรนี่นะแต่เราไม่ใช่ แต่อันนั้นอันนั้นของเขานะเรื่องของเขานะแต่เรื่องของเรานี่พวกเราจะไม่ไม่ทำอย่างนั้น ทำบุญเฉพาะในพระพุทธศาสนา เห็นไหม คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาห้าประการนี่เห็นไหมใครใคร ปกพร่องบ้าง โอ้ยก็เกือบหมดละอาจารย์แทบทั้งหมดเลยใช่ไหมศรัทธาก็ไม่ได้เชื่อยิ่ง ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันไม่เชื่อ เชื่อไม่จริงเหมือนกันเถอะ จริงว่าโอ้ยไอ้ มงคลตื่นข่าวนี่ไว้ชอบเลยแหละมงคลตื่นข่าวเนี่ยนะ นะเห็นไหมที่พูดได้ฟังยังไม่จบนะ นะจากจตุคามยังไม่พอยังมีอีกนะ อะไร ขอโทษขอโทษนะขอโทษนะ ไอ้ไข่ไงเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละของเราก็มีพญานาคของ คนอื่นก็มีทางเนี้ยเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ไข่ว่างั้น นี่อย่างนี้นะพวกเรามันไม่ใช่ ไม่ว่ากันอยู่แล้วถ้าคุณจะศรัทธาคุณจะเชื่อไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าคุณเป็น อุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วคุณจะไม่มีเลยสิ่งเหล่านี้ นะอันนี้พูดพูดให้ฟังว่าเราลองสำรวจดู เพราะว่านานๆทีพวกเราก็ไม่ค่อยได้ยินว่างั้นเถอะไม่ค่อยได้ศึกษา ถึงแม้ว่าศึกษาบางทีมันก็ยังลืมไปก็มี ทำไมถึงลืมอ๋อเพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกไง รู้สึกว่าเอ๊ะมัน มันไม่มั่นใจเพราะว่าเรายังไม่ปฏิบัติไง เนี่ยทำไมคนที่มา กราบไหว้สิ่งที่ว่าต่างๆเนี่ยนะ สมงคลตื่นข่าวทั้งหลายเนี่ยนะ เป็นใครล่ะพวกเราก็ชาวพุทธนี่แหละ เออคนที่เข้าวัดเข้าวานี่แหละ ที่ไปอย่างนั้นนะบางทีก็บางทีก็น่าอายนะ นะแต่มาเห็นเพื่อนพระรูปหนึ่งเป็นมหา เห็นแขวนจตุคามนะพวกเราเขาแขวนยังไงพระเนี่ย เขาแขวนใส่อังสะนะแขวนใส่กระเป๋าเต็มไปหมดมาก็ทักแรงๆเลยนะเราทักแรงในพูดเย้าด้วยนั่นแหละ ห่วย เป็นมหาก็ยังนับถืออยู่เหรอบอกเราว่าอย่างนี้นะนั่งมหาก็เรียนเยอะกว่าเรานะ เฮ้ยเป็นมหาก็ยังนับถือสิ่งเหล่านี้อยู่หรือ เพื่อนบางคนก็ทำนะเห็นเขาขายได้ก็ขายทำขายเหมือนกัน มาก็ตำหนิเขาเป็นเพื่อนนี่แหละ เออ อาจารย์นะเขาว่าอย่างนี้นะ รักษาไว้เถอะ ของโบราณอาจารย์เขาว่าอย่างนี้นะแล้วว่าอาตมาเนี่ยไม่ยอม คล้อยไปตามโลกไปตามเหตุการณ์ปัจจุบันอาจารย์น่ะรักษาไว้เถอะโบราณอาจารย์เขาว่าอย่างนี้นะ เออแต่รักษานี่แหละก็เขาก็มาขอเงินขอทองอาจารย์นี่แหละไอ้เพื่อนที่พูดนี่นะ พระที่แขวนจตุคามเป็นไงรู้ไหมเรา มากราบอาตมานะ เมื่อก่อนเขาบวชก่อนเรา เฮ้ยมาเจอกันอีกทีนึงเขามากราบเรา ทำไมเขามากราบล่ะในเมื่อเขาบวชก่อน สึกแกพี่น้อง สึกเป็นโยมมา แน่คือทิฏฐิมันผิดตั้งแต่แรกแล้วนะถึงจะบวชมานานขนาดไหนก็ช่างนะพวกเรานะจะไม่เจริญเลย นะ นี่นี่นี่คือหลักฐานนะคำสอนของพระเจ้า นะทวนให้ฟังนะ ถ้าเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าผู้มาใหม่หรือว่าผู้เก่าละ นะ มีดูสำรวจตรวจดูหน่อย โอปนยิโกหน่อยน้อมเข้ามาติดตัวเราเรามีไหม เพียงนิดเดียวก็ไม่ได้นะพวกเรานะ อามาเคยธุดงค์ไปนู้นไปทาง แม่สอด นะเห็นครูบาอาจารย์ เห็นรูปนะไม่ได้เห็นนั่นไปพักวัดท่าน แล้วท่านก็ไปไหว้เห็นรูปนะก็ถ่ายรูปไปไหว้พระวอพระตาว่างั้นมันมีพระวอพระตาที่ดังอยู่ตรงนั้นนะ อ้าวเป็นพระทำไมไปกราบก็คือรูปปั้นเย็นๆนะพวกเรา ปั้นขึ้นบอกบอกพระวอพระตาว่างั้น เฮ้ยทำไมท่านไปกราบอย่างนั้นว่างั้นเห็นเฉพาะรูปนะ มันก็เอะใจแล้วอ้าวสักพักหนึ่ง นะเราก็ธุดงค์นะ รถรถดังมากเลยเจริญรุ่งดังมากตอนนั้นน่ะ รถนี่เยอะมาก แล้วก็รถท่านไหนไปส่งถึงอุ้มผางอาตมาก็เดินจากนู้นจากอุ้มผางนะทะลุมาถึงกาญจนบุรี นะทะลุทุ่งใหญ่ในนเรศวรห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่นเรศวรมหากาญจนบุรี กี่กิโลนะพวกเรากี่ร้อยกิโลว่างั้นเถอะ นะ พอหลังๆมาเอาได้ยินว่าท่านสึก ไม่สงสัยเลยนะ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมท่านสึกอ๋อเพราะว่าท่านจิตใจท่านไม่ถึงเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เข้าถึงธรรมว่างั้นเถอะท่านมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ นะปีนี้มาเห็นเห็นท่าน บวชใหม่ว่างั้น ก็เล่าประวัติถามว่าโอ้ผมเคยไปพักที่วัดท่าน เคยไปทำกลดทำอะไร นะตุดงกลดเสียกลด มันพัง ไปพักอยู่ที่วัดท่านซ่อม ผมสึกว่างั้นผมสึกผมมาบวชใหม่เนี่ยว่าเรา คือไม่ต้องสงสัยเลยว่างั้นเถอะสงสัยว่าบวชตั้งนานทำไมสึกนะอ๋อเพราะว่ามันไม่ถึงธรรมไง นะอันนี้ นะคุณอุบาสกอุบาสิกาก็ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใกล้นั่งใกล้พระรัตนตรัย นะแล้วก็มีคุณสมบัติห้าประการ มีศรัทธาก็คือความเชื่อ นะเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อนะ ไม่ใช่เฉพาะพุทธเจ้าตรัสแม้แต่ใครพูดก็ช่างสิ่งที่ควรเชื่อได้สิ่งที่มีเหตุมีผลนะถึงควรเชื่อ นะมีศีลห้าบริบูรณ์อันนี้ข้อนี้จะตกไปเลยเนี่ย นะ ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือเชื่อกรรม ไม่เชื่อมงคล ไม่แสวงบุญนอกศาสนาทำบุญเฉพาะในพระพุทธศาสนาอันนี้คือ อุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนา แล้วคุณสมบัติก็มีห้าประการเพียงเท่านี้เอานั่งสมาธิกันนะ ปิดไฟ